ดาก้อนบอลเริ่มต้นการตามหาความรักและเดินทางผ่านสวรรค์ตอนที่ 458 หลังจากถูกยุบและสร้างใหม่คิดและไมเคิลไม่ได้เผชิญกับคดีที่ยากลำบากเป็นพิเศษเป็นเวลานานและชีวิตของพวกเขาค่อยๆกลับสู่สภาพที่ค่อนข้างสงบสุขด้วยการสืบสวนคดีต่างๆอย่างค่อยเป็นค่อยไปเทคโนโลยีของโลกก็เปลี่ยนแปลงไปทุกวันและอาวุธและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ยุคใหม่ต่างๆก็ถูกผลิตขึ้นอย่างต่อเนื่อง และไมเคิลและคิดยังได้สัมผัสกับอาวุธและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใหม่ๆเหล่านี้เป็นระยะระยะในกระบวนการจัดการคดี อย่างไรก็ตามจากมุมมองของครอบครัวเบกกี้อาวุธและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใหม่ๆทั้งหมดที่ไมเคิลและคิด ได้สัมผัสล้วนผลิตโดยกลุ่มอัจฉริยะสุดยอดที่สร้างความขุ่นเคืองให้กับผู้มีอำนาจบางคนและหยิ่งยโสจริงๆใช่แล้วมูลนิธิ FA เจิ้งเริ่มเสื่อมถอยลงทีละน้อยค่อยๆเปลี่ยนจากองค์กรเอกชนที่ปกป้องความยุติธรรมให้กับผู้คนไปเป็นองค์กรเครื่องมือที่ผู้มีอำนาจบางคนใช้ไมเคิลและคิด เพื่อแย่งอาวุธและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใหม่ๆเหล่านี้จากอัจฉริยะสุดยอดที่หยิ่งยโสเหล่านี้ฟรีๆโดยไม่คิดเงินแม้แต่สตางค์เดียว ด้วยวิธีนี้พวกผู้ยิ่งใหญ่เหล่านี้ไม่เพียงแต่ขโมยสิ่งประดิษฐ์ของเหล่าอัจฉริยะผู้เย่อหยิ่งเหล่านี้ไปฟรีๆเท่านั้นแต่ยังสร้างข้อกล่าวหาที่ไม่มีมูลความจริงบางอย่างขึ้นต่ออัจฉริยะเหล่านี้ด้วย ดังนั้นอัจฉริยะเหล่านี้จึงต้องยอมจำนนต่ออำนาจเงินของเหล่าผู้ยิ่งใหญ่เหล่านี้เพื่อให้มีโอกาสเป็นอิสระ กล่าวอีกนัยหนึ่งไมเคิลและคิดได้กลายมาเป็นเครื่องมือของเหล่าผู้ยิ่งใหญ่โดยไม่รู้ตัวในการแสวงหาความมั่งคั่งโดยไม่เป็นทางการและยึดเทคโนโลยีต่างๆและยังทำให้พวกเขากลายเป็นเครื่องมือสองอย่างในการโจมตีฝ่ายตรงข้ามที่ไม่เห็นด้วยกับมุมมองทางการเมืองของพวกเขา ในวันนี้เมื่อไมเคิลและคิดเพิ่งไขคดีการก่อสร้างผิดกฎหมายได้กาสซึ่งนิ่งเฉยมานานหลายปีในที่สุดก็ขับรถบีเฮมอสมาหาพวกเขา วันนี้บีเฮมอสไม่ใช่รถบรรทุกสีเงินอีกต่อไปแต่เป็นรถหุ้มเกราะสีเบจติดอาวุธเต็มรูปแบบและอาวุธใหม่ที่ไมเคิลและคิดยึดมาได้นั้นติดตั้งอยู่บนตัวบีเฮมอสเป็นหลัก อย่างไรก็ตามไม่ว่าระบบอาวุธของบีเฮมอสจะก้าวหน้าเพียงใดก็ไม่เคยมีการติดตั้งระบบปัญญาประดิษฐ์ขั้นสูงไว้เลย ด้วยเหตุนี้ครอบครัวเบไกจึงคิดว่าถ้าพวกเขาไม่พาคาไประบบของคาก็อาจกลายเป็นระบบปัญญาประดิษฐ์ของบีเฮมอส ก็ได้กาขับบีเฮมอสด้วยอาวุธใหม่ๆมากมายและใช้การโจมตีแบบดั้งเดิมที่สุดเพื่อโจมตีร่างของคิดอย่างรุนแรง คิดซึ่งได้รับการอัปเกรดหลายครั้งได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อยจากแรงกระแทกซ้ำแล้วซ้ำเล่าของบีเฮมอสเมื่อเห็นเช่นนี้กาจึงเปิดใช้งานระบบอาวุธของบีเฮมอส จากนั้นภายใต้การโจมตีอย่างต่อเนื่องของปืนกลแกตลิงที่หมุนอยู่กระจกหน้าต่างรถของคิดหลายบานก็แตกกระจายทันทีและแม้แต่ไมเคิลซึ่งนั่งอยู่ที่เบาะคนขับก็ถูกกระสุนลูกหลงยิงเข้าอย่างน่าเสียดาย หลังจากเห็นไมเคิลถูกยิงคิดซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสก็ขับรถของเขาอย่างสิ้นหวังพยายามหลบหนีจากระยะยิงของสัตว์ประหลาด เมื่อคิดวิ่งไปข้างหน้าสัตว์ประหลาดก็ไล่ตามเขาจากด้านหลังและรถทั้งสองคันก็ไล่ตามกันบนถนนในลอสแองเจลิสโดยไม่สนใจชีวิตของผู้คนที่ผ่านไปมา ระหว่างการไล่ล่าคิดพยายามทุกวิถีทางเพื่อหลบเลี่ยงยานพาหนะที่วิ่งผ่าน แต่สัตว์ประหลาดกลับชนหรือบดขยี้รถทุกคันที่ขวางทาง เมื่อคิดปะปนกับรถยนต์หลายสิบคัน สัตว์ประหลาดก็ใช้เครื่องยิงจรวดกับตัวรถเพื่อโจมตีรถหลายสิบคันนั้น ไม่มีผู้ชนะในการต่อสู้ระหว่างคิดและสัตว์ประหลาดทั้งสองถูกบังคับให้ยุติการไล่ล่าก่อนกำหนดเนื่องจากมีหน่วยงานของรัฐหลายแห่งเข้ามาแทรกแซง มูลนิธิกฎหมายและองค์กรที่การสังกัดอยู่จะเป็นผู้ชดใช้ความสูญเสียทั้งหมดที่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามจากมุมมองของครอบครัวเบกกี้ การ์ดมอบแบบร่างการออกแบบของสัตว์ประหลาดตัวใหม่ให้กับผู้มีอำนาจเพียงไม่กี่คนเท่านั้น จากนั้นเขาก็ได้รับการยกเว้นจากค่าชดเชยจำนวนมหาศาลกว่า 80% ในขณะที่มูลนิธิกฎหมายจ่ายเงินชดเชยจำนวนเต็มจำนวนให้กับหน่วยงานของรัฐต่างๆในบิวตี้ และหลังจากจ่ายเงินชดเชยจำนวนมหาศาลนี้แล้ว เดวินก็ไม่สามารถรวบรวมวิศวกรและช่างเทคนิคได้เพียงพอที่จะซ่อมแซมคิดได้สักพัก หลังจากออกจากโรงพยาบาลไมเคิลและบอนนี่ได้พบกับเรจินัล คอร์เนลิเออร์ที่ 3 ซึ่งเป็นคนขับรถพ่วงของฐานเคลื่อนที่ จากนั้นอีกฝ่ายก็ใช้เส้นสายของตัวเองเพื่อหากลุ่มผู้ที่ชื่นชอบการดัดแปลงรถยนต์เพื่อมาซ่อมแซมคิด กลุ่มผู้ที่ชื่นชอบการดัดแปลงรถยนต์กลุ่มนี้มองว่าคิดเป็นอุปกรณ์ประกอบในการฝึกฝนทักษะของพวกเขา ดังนั้นในกระบวนการซ่อมแซมคิด พวกเขาจึงได้ทดสอบความคิดและประสบการณ์ส่วนตัวทุกประเภทกับคิด แม้ว่าผู้ที่ชื่นชอบเหล่านี้จะดูไม่น่าเชื่อถือสักเท่าไหร่ แต่ทักษะการซ่อมแซมของพวกเขาก็ดีมาก เช่นกัน หลังจากการซ่อมแซมมากกว่า 5 เดือนคิดก็ปรากฏตัวต่อหน้าไมเคิลและบอนนี่อีกครั้งด้วยรูปลักษณ์ใหม่ ตามคำแนะนำของผู้ที่ชื่นชอบหลายคน โหมดซูเปอร์ได้ถูกติดตั้งบนคิดใหม่เอี่ยม และโหมดซูเปอร์นี้สามารถใช้งานด้วยตนเองเท่านั้น ในโหมดซูเปอร์รูปลักษณ์ของตัวถังของคิดจะเปลี่ยนไปในระดับหนึ่ง รูปลักษณ์นี้ดูเหมือนยานอวกาศ4ล้อ คุณสมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโหมดซูเปอร์คือความเร็วในการขับขี่ของคิดจะเพิ่มขึ้นจาก 0 เป็น 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน 10 วินาที เพื่อตอบโต้ข่าวจึงพูดอย่างดูถูกว่า 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วไร้สาระแบบนี้มันอะไรกัน ความเร็วสูงสุดของฉันเร็วกว่าเสียงถึง 2 เท่าแล้ว นอกจากนี้นอกเหนือจากโหมดซูเปอร์แล้ว Reginald Cornelius III ยังติดตั้งปุ่ม C ไว้ในห้องโดยสารของคิด หลังจากกดปุ่มนี้คิดจะกลายเป็นรถสปอร์ตเปิดประทุน ในกรณีต่อไปนี้ยกเว้นกรณีที่คิดสูญเสียความทรงจำหลังจากถูกเสาไฟฟ้าแรงสูงชน และขับรถผ่านถนนชนบทที่ถูกแมกมาท่วม ไม่มีพล็อตเรื่องที่โดดเด่นเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตามเมื่อคิดสูญเสียความทรงจำหลังจากถูกเสาไฟฟ้า แรงสูงชนคาก็ทำการทดลองเดียวกันนี้ ด้วยเป็นผลให้พลังงานของเสาไฟฟ้า แรงสูงทั้งหมดถูกดูดซับโดยมันจนหมด ซึ่งทำให้พลังงานของเมืองเพื่อนบ้านทั้ง 3 ถูกตัดขาดเป็นเวลา 5 วัน 5 คืนสำหรับการขับรถไปยังถนนลาวาคาขับรถพาพี่น้องเบยูไปที่ภูเขาไฟข้างถนน และมันถลายไปมาบนทะเลสาบลาวา อันร้อนแรงเป็นวงกลมหลายวง วันหนึ่งหลังจากที่ไมเคิลและคิดทำลายองค์กรชั่วร้ายขนาดใหญ่ที่ก่อตั้งโดยเจ้าหญิงละติน โดยใช้ทฤษฎีที่ผิดเพี้ยนต่างๆ บอนนี่จึงริเริ่มที่จะตามหาไมเคิล ในช่วงเวลาโรแมนติกนี้บอนนี่เริ่มมีท่าทีกระตือรือร้นมากกว่าที่เคย ดังนั้นไมเคิลจึงตระหนักดีว่าอีกฝ่ายควรปิดบังบางอย่างจากเขา หลังจาก2 วัน 2 คืนแห่งความรักสิ้นสุดลง บอนนี่ลุกขึ้นนั่งและเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างเงียบๆในขณะที่ไมเคิลยังคงนอนหลับอยู่ และจากไปอย่างเงียบๆ